สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ ก็คือเป็นการ์ดจอของตัว RTX นะครับเป็นของยี่ห้อ Colorful นะครับผม โอเคการ์ดจอตัวนี้ก็เป็นรุ่นของตัว RTX สองศูนย์หกศูนย์ครับอันนี้ก็คือการ์ดจอเดิมๆเลยนะก็ยังไม่มีการแกะวอยเลยนะครับวอยประกันของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับอ่ะกล้องซูมชัดไหมอ่ะอันนี้คือวอยประกันนะครับแต่อาการเสียเนี่ยของลูกค้าที่เขาส่งมานะครับเป็นอาการเสียที่ประมาณว่าอันนี้น่าจะเป็นการ์ดจอขุดนะครับก็น่าจะใช้งานหนักจนประมาณนะครับ ขั้ว power ของ supply เนี่ยสิบสองโวลต์แปด pin นะครับไหม้ละลายออกไปจากกันเลยนะครับซึ่งการ์ดจอตัวนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันยังเป็นการเขาเรียกว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผมได้ทำการเคลียร์กับลูกค้าแล้วล่ะ ว่าตัวนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนพอร์ตของตัวแปดโวลต์สิบสอง pin นะครับผม สิบสอง pin อ๋อแปดโวลต์ สิบแปดโวลต์นะครับอ่าใช่ไหมไม่ใช่สิบสองโวลต์แปด pin เออแน่นแน่สลับกันซะแล้วเนาะ สิบสองโวลต์แปด pin นะครับผม ตัวนี้เราได้ทำการเคลียร์กับลูกค้าแล้วนะครับว่าการ์ดจอตัวเนี้ยอาจจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับเราต้องทำการรื้อแล้วก็วัดดูอีกทีนะครับว่าการ์ดจอของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางตัวนะครับถึงขั้วมันจะไหม้เนี่ยบางตัวเลยนะครับมันไม่ได้ไหม้แค่ขั้วที่ แปด pin นะครับมันไปไหม้ถึงในบอร์ดด้วยนะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดว่า มันเปลี่ยนแค่ขั้วจบเราก็จะทำการเปลี่ยนขั้วแล้วก็ส่งงานคืนลูกค้าไปนะครับตัวนี้เราได้ทำการตกลงราคากับลูกค้าเรียบร้อยนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันใช้งานไม่ได้นะครับค่าใช้จ่ายของตัวที่เสียขั้วเนี่ยก็ต้องเสียเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นของส่วนของค่าแรงกับค่าของนะครับผม และแต่ถ้าเกิดว่าในในเมนบอร์ดของเขาเนี่ยมันมีการเสียเพิ่มหรือว่าการช็อตเพิ่มเนี่ยเราก็จะทำการคุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลายๆตัวที่เราเคยทำไปนะครับมันประมาณว่าการที่จะไหม้ในบอร์ดเนี่ยมันมีน้อยนะครับส่วนมากเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแค่ขั้วแปด pin เนี่ยก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งเพราะว่ามันเกิดจากเวลาเราใช้งานหนักนานๆใช่ไหมครับมันก็คือขั้วมันละลายนั่นเองเราก็เลยต้องประมาณว่า เราก็แค่เปลี่ยนไปแล้วก็ test ก็ส่งงานลูกค้าได้นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันถ้าเป็นการจอขุดเนี่ยมันใช้งานหนักใช่ไหมครับขั้วตรงนี้มันก็จะร้อนมากสายไฟมันก็เลยละลายไปแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ค่อยไปกระทบของตัวเมนบอร์ดครับมันมันก็จะใช้งานได้ปกตินั่นแหละอ่าแต่เนี้ยเราต้องทำการคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่าเคสนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องคุยกับลูกค้าให้ละเอียดนะครับว่าการ์ดจอตัวเนี้ยถ้าเปลี่ยนขั้วแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้งานได้หรือไม่ได้ก็ได้ครับแต่จากประสบการณ์เนี่ยมันก็ส่วนมากมันจะได้แต่เราก็ต้องคิดในแง่ลบด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันไหม้เข้าไปถึงในบอร์ดเนี่ยลูกค้าก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่าอาจจะต้องเสียค่าแรงในส่วนค่าใช้จ่ายของค่าอะไหล่และค่าแรงของทางร้านนะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ยเราได้ทำการเคลียร์กับลูกค้าไปแล้วซึ่งลูกค้าก็โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวตัวเนี้ยผมก็จะทำการรื้อและแกะดูนะครับแล้วก็ให้ทางช่างเนี่ยเขาเปลี่ยนดูซิว่า มันจะใช้งานได้หรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการรื้อให้ดูก่อนนะครับว่าแล้วก็วัดภายในให้ดูว่าข้างในของเขาเนี่ยสิบสองโวลต์เนี่ยมันมีการช็อตหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันมีการช็อตนะครับเราจะไม่ทำการเปลี่ยนนะครับเราก็จะทำเราต้องแจ้งลูกค้าก่อนส่วนค่าตัวนี้ก็จะไม่เสียนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนก็จะไม่มีค่าแรงนะครับผมโอเคเราก็จะมารื้อกันเลยแล้วกันนะครับดูซิว่างานของเขาเนี่ยมันยังใช้งานได้หรือเปล่าเอ้ยเมนบอร์ดของเขาเนี่ยมันยังช็อตหรือเปล่านะครับถ้าไม่ช็อตเราก็จะไปต่อได้นั่นเองเราก็แค่เปลี่ยน pin ไปก็จบนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ทำการรื้อกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการรื้อพวก cover หรือตัว sink พัดลมออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการวัดของขั้ว สิบสอง โวลต์นะครับดูซิว่าของเขาเนี่ยถ้ามันช็อตหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ช็อตนะครับเราจะทำการให้ทางช่างเนี่ยเขาเปลี่ยนขั้วแปด pin สิบสอง โวลต์ต่อไปแล้วค่อยมาทำการ test อีกทีนึงนะครับว่าการ์ดจอของเขาเนี่ยยังติดอยู่หรือเปล่าครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดให้ดูก่อน ด้วยการเทียบค่านะครับเราก็จะใช้มิเตอร์เทียบค่าโอห์มนะครับถ้าเกิดว่าบอร์ดของเขาช็อตนะครับเรามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าครับหรือว่าถ้าเราจิ้มโค้งใช่ไหมครับผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าใน สิบสอง โวลต์ของเขาช็อตเนี่ยมันก็จะติดโอห์มต่ำหรือว่าเป็นศูนย์เลยแบบนี้นะครับโอเคตัวนี้ก็คือจะเป็น R นะครับก็คือเป็นตัวของ สิบสอง โวลต์นะครับคล้ายๆฟิวส์นะครับแต่ไม่ใช่เชิงฟิวส์นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยขาดเราก็เลยไม่คิดว่าเป็นฟิวส์นะครับผมโอเคเราก็จะวัดที่ตัว สิบสอง โวลต์ของชุดนี้เลยกันนะครับเห็นไหมครับซึ่งถ้าอย่างเงี้ย แบบนี้นะครับก็คือสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับบอร์ดอาจจะไม่ช็อตนะครับแล้วก็สามารถ test ก็อาจจะกลับมาติดหรือไม่ติดเราเราไม่ทราบนะครับเพราะว่าที่เราไม่ทราบเนี่ยเพราะว่าผมได้ทำการ test ไม่ได้นะครับเพราะว่าสายไฟของเขาเนี่ยมันติดคาตัวเบ้าของ สิบแปด และแปด pin เลยนะครับผมโอเคอีกชุดหนึ่งที่เราจะต้องทำการวัดนะครับก็คือขั้วของ สิบสอง โวลต์ของด้านของตัวสล็อตนะครับขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับดูที่ว่าถ้ามันไม่ช็อตเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันช็อตเราก็อาจจะไม่เปลี่ยนครับเพราะว่ามันมีสองชุดวงจรนะก็คือมี สิบสอง โวลต์จากด้านบนกับด้านล่างเราจะวัดด้านล่างด้วย อ่าเห็นไหมครับก็จะไม่ช็อตเลยเห็นไหมครับก็แสดงว่าใช้ได้ถ้าอีทีถ้าชัวร์เลยเราก็มาหาเนี่ยครับเห็นไหมครับสิบหกโวลต์เนี่ย capacitor สิบหกโวลต์ก็คือชุดสิบสองโวลต์นะครับเราก็จิ้มที่ขั้วนี้เลยก็ได้เช็คอีกทีหนึ่งว่าช็อตหรือเปล่า ซึ่งแบบนี้ ก็ไม่ช็อตนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการวัดตัวอุปกรณ์ข้างเคียงนะครับ ดูที่ว่ามันมีตัวไหนที่มีโอห์มต่ำไหม อ่าแต่อย่างเงี้ยไม่ถึงกับศูนย์ก็ยังใช้งานได้นะครับ เพราะส่วนมากตัวพวกพวกค่าไฟพวกประมาณ ศูนย์จุดเก้า หรือ หนึ่งจุดแปด นะโอห์มบางตัวมันจะต่ำนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยใช้งานได้นะครับ ไม่ช็อตนะครับผมอ่าชุดโดยรวมต่อไปนี่ก็คือสามารถใช้งานได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นชุด หนึ่งจุดแปด หรือ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งก็ไม่ช็อตอยู่ดีนะครับ โอเค โดยพื้นฐานของเขาเนี่ยของการ์ดตัวนี้เนาะไม่มีอะไรช็อตเลยนะครับ ก็คือคือโดยรวมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะประมาณลองเขาเรียกว่าลองที่จะเปลี่ยนได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณพวกไฟ หนึ่งจุดสาม อะไรประมาณนี้เนาะ อ่าเนี่ยศูนย์แน่นอน เพราะว่าตัวไหนที่วัดเข้ากับตัวชิป จี พี ยู เนี่ยของเขาจะวัดค่าได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวทางผมเนี่ยก็จะให้ทางช่างเนี่ยเขารื้อเปลี่ยนอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำการ test อีกกันอีกครั้งนะครับ ว่าของเขาเนี่ยจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าเราต้องให้ช่างเนี่ยเขาลองเปลี่ยนขั้วดูก่อนดูดิว่าขั้วของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนแล้วใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมา test อีกทีหนึ่งโอเค เราก็ส่งให้ทางช่างเขาเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้งานเปลี่ยนพอร์ตของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ทำการ test การ์ดจอของลูกค้าแล้วครับ ก็คือการ์ดจอของลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติครับ การ์ดจอตัวนี้ก็คือเป็น RTX นะครับ สองศูนย์หกศูนย์ Super นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดงานไอ้รายละเอียด detail ของตัวการ์ดนะครับ ว่าตัวนี้ run load เท่าไหร่นะครับ พัดลมหมุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ frame rate เท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่าง test นะครับ อันนี้เรา test แถมให้นะครับ ปกติงานของเราเนี่ยก็จะเป็นงานที่เปลี่ยนพอร์ตอย่างเดียวนะครับ แต่ก่อนจะส่งงานลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องทำการ test ทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าการ์ดจอของลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้งานได้ปกติ เราก็จะทำการส่งงานคืนลูกค้าครับ แต่งานตัวนี้ก็คือเป็นงานเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ไม่ไม่ใช่งานซ่อมนะครับ ต้องตีเป็นเคสนะครับ ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ไม่ใช่งานซ่อมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะ test ไปอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดโอเค เราก็จะส่งคลิปส่งให้ลูกค้าดู แล้วก็ทำการส่งงานคืนให้ลูกค้านะครับ ก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ